สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิมานำเสนอแนวทาง หวยฮานอยเนาะค่ะหวยฮานอยเมื่อวันที่สิบสี่เดือน พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเฮากับเข่าเลขเด่นเนาะค่ะ เลขเด่นเฮาให้เด่นไว้อยู่หก ตัวเนาะค่ะเลขเด่นก็ออกใส่กัน เมดเนาะค่ะ แอดก็ได้บอก เอฟ ซี เอาไว้เนาะค่ะว่า ถ้าบ่มักเลขทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นจับคู่ไว้ให้ก็ให้เอาเลขเด่น ของเพิ่นจับใส่กันมันก็ออกถูก หมด เทิง สามน้อยเลยเนาะค่ะเลขเด่นเมื่อวานนี้ สำหรับวิ่งลูดลุดเนาะค่ะเมื่อวานนี้ เมื่อนี้เลขเด่นของเฮาเฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ เลขเด่นของเฮามื้อนี้ก็สิมีเด่น หกตัวเนาะค่ะ สิมี ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดเนาะค่ะวิ่งรูดห้าเนาะค่ะ เลขวิ่งรูดกับเลขเด่นสิตรงกันอยู่ที่เลขห้าเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี สิรูดก็ รูดห้าได้เนาะค่ะ เลขสองตัว ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกระจับคู่ให้ก็สิมีอยู่ หกคู่หกหางเนาะค่ะ ก็สิมีอยู่ ห้าหก เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สาม ห้าสาม นี่แหละค่ะคือเลขห้าน้อยของเฮ้ามือนี่สิมีอยู่ หกคู่หกหางเนาะค่ะ ตัวที่แอด ขีดเส้นไว้ให้ก็คือตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นมือนี่ก็สิมี ห้าหก เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง นี่แหละค่ะคือเลขทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่ แปดคู่แปดหางคือเก่าเนาะค่ะ แปดคู่แปดหางอาจารย์เพิ่นก็สิขีดเส้นไว้ให้ก็สิมีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเข้ากับผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางล่ะค่ะ ผิดถือกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเลขกับบ่ว่าเลขลาวเลขไทยเลขฮานอยมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิงมักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิงต่อไปเนาะค่ะ เลขสามตัวของเฮาก็เข้าตัวโตดมาสองมือแล้วเนาะค่ะมื้อวานนี้ก็เข้าตัวโตด มื้อนี้เฮาก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่า ฮานอยของเฮาสิเข้าตัวใดได้ตัวใดมื้อนี้ สามตัวก็สิมี ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ หก ศูนย์ห้า ห้า เจ็ดสาม เจ็ด สามหนึ่ง สาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดห้า ตัวเด่น ตัวให้เล่นของเพิ่นก็สิมี <coughs> หกศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดห้า ห้าหนึ่งหก ห้าเจ็ดสาม นี่ราคาสิมีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะค่ะเลข เด่นสามตัวของเฮามือนี้ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันกับ ลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีกับฮานอยมื้อนี้กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ